ก้านกล้วย ตอน Amazing ตุ๊กตุ๊ก ไกด์สามล้อห่อเก้าวัด ฮะ ฮะเชี่ยว เชี่ยวเฮ้ย
นี่ก้านกล้วย เวลาเรียนน่ะสับประงกปกปกอยู่นั่นแหละ แต่เวลาเลิกเรียนแม่ตาสว่างเชียว
<laughs> คือเมื่อกลางวันผมเตะบอลมากไปหน่อยนะครับ ก็เลยเผลอไปแวบหนึ่ง
ไม่แวบหนึ่งหรอกหลายแวบเลยนายเห็นหมดชั่วโมงเลยแหละเขาฟ้องเลยเขาฟ้อง
โธ่แล้วทำไมไม่ปลุกผมล่ะครับ
นี่ก้านกล้วย อย่าว่าแต่ปลุกเลยนะ พวกเราน่ะเขย่าเธอตั้งนานเธอยังไม่กระเทือนเลยอะ
<laughs> ขอโทษครับ ครั้งหน้าผมจะไม่เล่นบอลตอนพักกลางวันแบบนี้อีกแล้วล่ะครับ
เอาละ เพื่อเป็นการไถ่โทษ ก้านกล้วยไปช่วยชบาแก้ว